สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมมหาแหม่งครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบพันธุ์ข้าวให้เห็นกันจะจะชัดชัด ผมคิดว่าน่าจะชัด ชัดกว่านี้คงจะเป็น Super เอช ดี แล้วนะครับ ซ้ายตัวนี้คือ 89 ไก่ทองคำนะครับ ขวากข หกสิบเอ็ด ของกรมการข้าว ขวาเนี่ยกข หกสิบเอ็ดเนี่ยหว่านก่อนสี่วันนะครับ แต่ตอนนี้นะตอนนี้นะครับถ้าดูจากสายตา เป็นไงครับผมว่า 89 รู้สึกจะสุกเยอะกว่า อ่า หกสิบเอ็ด รู้สึกจะยัง ยังสุกไม่เยอะแต่ก็สุกสุกไล่กันนะแต่ว่ายังไม่เยอะแต่ว่า 89 สุกเยอะกว่าอันนี้คือผ่านหนาวเหมือนกันนะครับผมหว่านธันวาเหมือนกัน นะฮะแต่กข หกสิบเอ็ดเนี่ยหว่านก่อน สี่วันเนาะอันนี้หว่านตามสี่วันอ่ะเอาให้ดูกันใกล้ๆ คะนาเป็นตัวแบ่งเลยชัดเจนนะครับ มีหญ้าขึ้นนิดหน่อยดูจากสภาพใบก่อนครับผม อ่าความสูงแล้วกัน มันเป็นพื้นเดียวกันเนาะแค่ว่าคะนาขั้นนะฮะ ความสูงผมให้คะแนนก็คือเท่ากัน ความใบตั้ง ผมให้คะแนนเท่ากันแต่ว่าผมให้คะแนนเรื่องใบกว้างของ 89 ใบใหญ่กว่านิดนึง อันนี้สายตาผมนะ ใบใบของ 89 จะดูใหญ่กว่านิดนึง นะครับ อ่ะมาดูเรื่องละแงเรื่องเมล็ดละกัน นะฮะขออนุญาตเด้อเด็ดหนึ่งรวงนะครับเพื่อเป็นการศึกษาทดลองนะครับ อ่ะเด็ดเอา 89 ขึ้นมา อ่ะเด็ดเอา หกสิบเอ็ด ขึ้นมาอันนี้ผมสุ่มเด็ดเลยนะผม ไม่ได้มองอะไรนะ สุ่มเด็ดเลยแล้วกันนะครับ เด็ดยากแท้อ่ะโอเค หกสิบเอ็ดขึ้นมา อ่ะโอเคตอนนี้ได้แล้วนะครับเทียบกันปึ๊บ รวงที่อยู่ด้านหน้าคือ 89 นะครับ รวงที่อยู่ด้านหลังคือกข หกสิบเอ็ดนะครับ เอาเทียบใส่กัน เทียบใบต่อใบนะครับ นะครับนี่ ใบยาวคือใบ 89 ใบสั้นคือใบ หกสิบเอ็ดนะครับ นะอันนี้ผมจับใบคอใบเท่ากันนะมันพอดีมีมือเดียว นะครับไม่ได้เอา ขาตั้งมานะครับนี่ จับใส่กันอย่างนี้ จับใส่กันอย่างนี้แล้วก็ลูดใบไปเมื่อกี้นะครับผม 89 ใบยาวกว่านิดนึงนะครับอ่ามาดูเรื่องคอรวงเป็นไงครับ คอรวงเนี่ยคอของ หกสิบเอ็ดจะยืดยาวกว่าคอของ 89 นะครับ จำนวนละแงะนี่ผมเคยนับใส่กันนะ เท่ากัน นะครับแต่จำนวนเมล็ดนี่ผมเคยนับเฉลี่ยใส่กันเนี่ย 89 เยอะกว่าประมาณ สี่ถึงห้า เมล็ด อันนี้เท่าที่ผมเคยนับนะ ตอนนี้ผมจับรวบใส่กันเนี่ย แยกไม่ออกครับว่า เมล็ดไหนคือพันธุ์อะไรเพราะว่าแทบจะเท่ากันเลย แต่ ความอ้วนของ 89 จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ อ้วนกว่านิดนึงนะครับ คือเนี่ยผมให้ 61 อยู่ข้างบน ให้ 89 อยู่ข้างล่างแล้วกัน นี่ครับ คือไอไอ มันก็อ้วนแหละแต่ว่า คือด้วยสายตาผมอะตอนนี้ผมว่าไอไอ 89 มันอ้วนกว่า นะครับ นิดนึงนะนิดเดียวนิดเดียวนะครับ นี่เลยนะครับผมนี่คือทรง เนาะทรงที่ก็เนี่ยดูครับ เท่ากัน อ่า อันนี้คือเรื่องของรวง นะครับเรื่องของ โรคภัยแมลงล่ะผมว่าเหมือนกันเลย หนอนแรงเหมือนกัน อ่าโรคเหมือนกัน ล้มอ่าล้มเหมือนกันด้วย คือจะ 61 หรือ 89 ก็ล้มเหมือนกันล้มเท่ากัน เนาะล้มเท่ากัน ถ้าเปรียบสายตาตอนนี้นะ ผมให้คะแนน ผมให้คะแนนเรื่องการเจริญเติบโตเท่ากันแต่ ผมว่าเรื่องจำนวนเมล็ด เรื่องเรื่องเรื่องน้ำหนักผมว่าผมผมค่อน ค่อนใจมาทาง 89 มากกว่า เนี่ยแหละเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมผมเลือก ทำพันแปดเก้าเพราะว่าจริงๆเมื่อก่อนก็เคยทำเปรียบกันอย่างนี้มามาก่อนหน้านี้นะมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เห็นอย่างนี้แหละครับผมเห็นข้อชัดเจนอย่างนี้เลย ก็เลยเลือกที่จะทำ แปดเก้านะครับ ตรงเนี้ยจะมองเปรียบชัดเจนเลยก็ว่าได้แต่ว่าจริงๆมันก็ถือว่าเป็นการเอาเปรียบกันอยู่นิดนึง เพราะว่าซ้ายเนี่ย คือลมมันมาทางนี้ถูกไหมฮะลมมาทางนี้ปุ๊บเนี่ย รวงมันก็เลยย้อยรวงแปดเก้าจะย้อยทางนี้ แต่ 61เนี่ยพอลมไปทางนี้นะครับผมรวงมันส่วนใหญ่มันไปทางไปทางนู้นนะครับ คือถ้าไปดูหัวคะนาฝั่งนู้นนะครับผมรวงของ 61 ตัวนี้นะครับผมก็จะย้อยแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นต้านลมมันก็เลยจะดูรวงบางๆหน่อยนะครับดังนั้น ไอ้เรื่องเรื่องสภาพรวงนี้ผมให้คะแนนเท่ากัน เนาะดูอย่างเงี้ยผมให้คะแนนเท่ากัน การหว่านทีหว่านห่างมีผลแน่นอนครับ หกหนึ่งถ้าหว่านห่าง ได้กอใหญ่แต่ว่ากอไม่เยอะเท่าแปดเก้าครับ อ่าอันนี้คือข้อที่ผมทำและศึกษามาดูนะครับ ถ้าแปดเก้าหว่านห่างหรือหว่านดำหรือหว่านแบบหว่านห่างๆเลยเนี่ยนะครับ หว่านที่ต่ำกว่า สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ กอหนึ่งจะมีประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ต้นเลย แต่ตัว 61 เองนะครับ 61 เนี่ยกอหนึ่งจะมีอยู่ ห่างเหมือนกันนะอยู่ในที่ลุ่มที่ห่างเหมือนกันเนี่ย จะมีกออยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ต้นซึ่งต่างกันเยอะพอสมควร นะฮะแต่อันนี้มันหว่านถี่มันมันดูไม่ออกนะครับเพราะว่าอย่างนี้หว่านถี่มันจะไม่เห็นกอนะครับผมมันต้นไข่ต้นมัน แต่อย่างที่ผมเคยทำมานะฮะ มันผมให้คะแนนหนักมาทาง 89 แล้วกันเนาะนะครับถ้าใครอยากให้ผมเปรียบนะฮะผมเปรียบมาผมให้คะแนนมาทาง 89เนาะ 61ถามว่าสวยไหมเนี่ยครับก็สวยนะครับเนี่ย แน่นปึ๊กเหมือนกันนะฮะ วันนี้ลมแรงหน่อยเนาะ ตอนเช้ามีฝนตกด้วยนะครับผมไม่ไม่เช้าหรอกสายนะครับ พอกลับหลังหัน ขวามือจะเป็น 89 นะครับ ซ้ายมือจะเป็น 61 ดูการโค้งพุ่มครับ เห็นไหมครับว่าการโค้งพุ่มผมรู้สึกว่าจำนวนเมล็ดของ 89 เนี่ยมีผลต่อน้ำหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับ เนาะ ยังใกล้เคียงกันเลยนะครับโอเคครับวันนี้เอามาเปรียบกันให้เห็นชัดๆนะครับว่า เหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกทำ 89 เนื่องจากว่าเหตุนี้เองนะครับผมไม่ได้ไม่ได้มีเหตุอื่นใดนะครับผมเพราะว่าเราชอบในสิ่งที่เราคิดว่ามันโอเคที่สุดเนาะแต่ถามว่าผลผลิตมันได้ใกล้เคียงกันไหมผมว่าเกี่ยวเกี่ยวมาก็มันอยู่ที่การดูแลเลยดูแลดีมันก็ได้ดีครับ ดูแลดีได้ดีจริงๆถ้าดูแลไม่ดีนี่ก็อะไรก็ได้ไม่ค่อยดี พันธุ์ไหนก็ตาม ดูแลไม่ดียังไงก็ได้ไม่ดีนะครับผมโอเคครับเอามาเปรียบให้ดูนะครับผมระหว่าง 89ไก่ทองคำกับกข 61 ของกรมการข้าวครับผมวันนี้ หากมีคำถาม ไหนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปพูดคุยในเพจเกษตรกรบ้านนอกของเราชาวเกษตรนะครับวันนี้ลมแรงมากครับผมถ้าเสียงลมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ